ขึ้นเนี่ยนะฮะอันนี้เปรียบเทียบเท่านั้นเองนะว่ามันขรุขระเพราะมันมีการทำลายเยื่อเมือกพอขรุขระปั๊บเนี่ยเชื้อแบคทีเรียที่เกาะอยู่ที่คอหอยเนี่ยมันก็จะลงไป เชื้อเชื้อที่เกาะแล้วก็เชื้อแบคทีเรียที่ลงไปเนี่ยมันก็จะตายลงไปในปอดทำให้เกิดเป็นปอด อักเสบขึ้นมาซึ่งก็อันนี้คือคือวงจรของมัน นะครับแล้วก็ เชื้อที่เกาะอยู่เฉยๆเนี่ยตัวที่ เจอบ่อยที่สุดนะฮะก็คือตัวของเชื้อตัวเชื้อชื่อนิวโมคอคคัส นะครับคือคือแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยนะมันจะเกาะอยู่ในคอของคนเราไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยเจอบ่อยมากนะครับยิ่งโตขึ้นเนี่ยยิ่งบ่อย แต่เด็กที่คลอดออกมาอายุน้อยนะฮะหนูหนูน้อยยังอ่อนอยู่นะฮะภายในเดือนสองเดือนแรกเนี่ยเชื้อตัวนี้จะเกาะอยู่เนี่ยน้อยยกเว้นว่าอยู่ในบ้านเนี่ยผู้ใหญ่หรือพ่อแม่หรือพี่น้องของเด็กคนนี้ ก็จะถ่ายทอดเชื้อให้เด็กกับคนนี้เกาะแล้วก็ เด็กคนนั้นก็จะมีเชื้อ เชื้อแบคทีเรียชื่อนิวโมคอคคัสเนี่ยเกาะอยู่ที่คอรอวันที่จะก่อปัญหาอาจอาจจะไม่เกิดปัญหาก็ได้แต่รอวันว่าเมื่อไหร่ร่างกายอ่อนแอมันก็จะจู่โจมลงไปครับนะครับอันนี้คือที่มาของคำว่า ปอดอักเสบครับ
ค่ะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ได้เน้นให้เห็นแล้วว่ามีเหตุนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การติดเชื้อไวรัสหรือแม้แต่โรคโควิด สิบเก้า จากนั้นเชื้อนิวโมคอคคัสก็จะเป็นตัวแทรกและเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดปอดอักเสบ ปอดอักเสบว่าน่ากลัวแล้ว แต่ยังมีอีกภาวะหนึ่งก็คือโรค ไอ พี ดี นะคะ ที่เราพูดถึงกัน อาจารย์คะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟัง เชื่อว่าคนทั่วๆไปพอจะเคยได้ยินคำว่าปอดอักเสบคืออะไร แต่ว่าโรค ไอ พี ดี คืออะไร แล้วก็มีความสำคัญยังไงคะอาจารย์
ครับ ไอ พี ดี เนี่ยย่อมาจาก Invasive Pneumococcal Disease ไอ พี ดี นะ Invasive คือลุกล้ำนะครับมันลุกล้ำเข้าไป นะครับเข้าสู่ร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นปอดไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือสมองนะครับหรือเลือดระบบเลือดเราเรียก Invasive Pneumococcus ก็คือตัวเชื้อที่เมื่อกี้ผมได้กล่าวไปแล้ว นะครับแล้วก็ Disease ก็คือโรค ตอนนี้เราลงมาดูนะครับ นะครับซึ่งใครที่ยังมีลูกอ่อนอยู่เนี่ยนะครับอายุน้อยๆเนี่ยเวลาไป เจอกับหมอ หมอเขาก็จะบอกว่าเออนะมีวัคซีน ไอ พี ดี ฉีดแล้วนะนะครับพ่อแม่สนใจบางทีท่านอาจจะยัง ไม่ค่อยได้เคยยินมาก่อนผมจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง วัคซีนเนี่ยวัคซีน ไอ พี ดี ก็คือป้องกันโรคกลุ่ม ไอ พี ดี ที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้ว ไอ พี ดี คือโรคที่เกิดขึ้นเนื่องจากเชื้อแบคทีเรีย ที่เมื่อกี้ผมอธิบายตั้งแต่ตอนต้นว่ามันขอเกาะอยู่เฉยๆ เกาะอยู่ทุกคนมีนะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยมีหมดเลยยิ่งอยู่ใน ในสังคมซึ่งแออัดมากๆเนี่ยก็จะมีการเชื้อตัวนี้เกาะอยู่มากขึ้น เชื้อตัวนี้เนี่ยเกาะเสร็จแล้วทำอะไรบ้าง มันไม่ทำอะไร แต่มันรอวันที่จะจู่โจมร่างกาย ถ้าเผื่อร่างกายอ่อนแอมาก อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะฮะ เชื้อไวรัสหรือไข้หวัดเนี่ยมันทำให้เส้นทางของทางเดินหายใจขรุขระ เชื้อตัวนี้ที่เกาะอยู่มันก็จะตายลงไป นะตายลงไปก่อทำให้เกิดเป็นปอดอักเสบ นะครับ อันนั้นคือ คือบทหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เอาเข้าจริงเนี่ยหลักการก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เด็กร้อยเด็กน้อยหรือว่า คนแก่แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเด็กน้อยมากกว่า ไม่เคย เจอกับเชื้อตัวนี้มาก่อนเลย เมื่อไหร่ที่แก ไม่สบายเป็นหวัด นะครับ เชื้อที่เกาะก็คือมาจากพ่อแม่หรือคนคนแวดล้อมเนี่ยที่เคยเกาะอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีโอกาสลงไปที่ปอดได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ปอดอย่างเดียวละ มันมีโอกาสที่จะทะลุทะลวงเข้าสู่เส้นเลือด กลายเป็นกลายเป็นโลหิตติดเชื้อนะหรือติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งเกิดจากเชื้อตัวนิวโมคอคคัสนี้ หรือถ้าโชคร้ายบางคน พอเข้าเลือดเสร็จแล้วมันจะพุ่งไปที่สมอง โอ้อันนี้อันตรายมากนะครับ ซึ่งพอพุ่งไปถึงอันตรายถึงถึงถึงสมอง การรักษามีแต่ว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องรักษาทันเวลาด้วย เพราะฉะนั้น การที่มีวัคซีนป้องกันยับยั้งตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่มันจะลุกล้ำเข้าไปอยู่ในเลือดได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า ไอ พี ดี เนี่ยมันเป็นชื่อของ ของโรคอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นชื่อของวัคซีนตัวหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมกล่าวไว้แล้วว่า ไอ พี ดี วัคซีนเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวัคซีนตัวเดียวกันนี้เนี่ยในผู้ใหญ่ซึ่งเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ธีรพงศ์คงจะมีโอกาสเสริมนะครับ ในผู้ใหญ่เนี่ยวัคซีนตัวเดียวกัน ไปเรียกว่าเป็นวัคซีนปอดอักเสบหรือปอดบวม เพราะ เชื้อตัวนี้เนี่ยเวลาในคนผู้สูงอายุหรือในผู้ใหญ่เนี่ยมันจะก่อ ปอดอักเสบเนี่ยมากกว่า ในเด็กเยอะนะครับ แล้วก็ มันมันจะก่อเชื้อเข้ากับเชื้อเข้ากระแสโลหิตเนี่ยน้อยกว่าในเด็กเยอะเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีชื่อเปลี่ยนแปลงไปนะแต่อย่างไรก็ตามเป้าหมายของเราเนี่ย ในในวันนี้เนี่ยนะเราจะมุ่งไปที่กลุ่มเด็กซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วว่าสาเหตุนำอันหนึ่งเนี่ย ของโรค ไอ พี ดี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ปอดอักเสบไม่ว่าจะเป็นเข้ากระแสโลหิต ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปที่สมองเข้าหัวใจนะเข้าเลือดอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีสาเหตุนำมาก่อน เช่นอายุน้อยนะครับ หรือพวกที่มีโรค ประจำตัวตับไตหัวใจปอดในเด็กเนี่ยพวกนี้มีมีความเสี่ยงอย่าง อย่างอย่างมากเลยที่มีโอกาสเชื้อจะทะลุทะลวง แล้วก็ทำให้โรคมันรุนแรงมากขึ้น ในเมื่อ โรคนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถป้องกันได้แล้วนะครับ แล้วผลในการป้องกันก็ได้ผลดี ดีมากซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาทางในการป้องกันเพื่อไม่ให้โรคอันนี้เนี่ยมันมันแพร่กระจายไป เพราะฉะนั้นคำถามก็คือ